คลายเครียดให้กับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยที่ได้ร่วมกันนะครับวันนี้มาสืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษนะครับวันนี้ถือว่าเป็น 80 ปีกับอีก 7 เดือนนะครับลำดับถัดไปครับจะให้พี่น้องได้พบกับวิทยากรนะครับที่จะมาพูดจาปราศัยกับพี่น้องนะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณสุรวิทย์เสรีชนครับพี่น้องครับ
ก็สวัสดีครับพี่น้องที่รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ รักประชาธิปไตยแต่มันยังไม่ได้ประชาธิปไตย ใช่ไหมฮะ แต่ก่อน ก็บอกพวกเราว่า ให้มากันเป็นล้านๆนะ แล้วจะได้ประชาธิปไตย ปรากฏว่าพวกเราก็มากันเยอะนะครับแต่ว่าก็หามศพกลับบ้าน ทั้งนั้นนะฮะ ทฤษฎีหนูใหญ่ หนูเล็ก ให้ปล่อยหนูใหญ่ก่อน แล้วหนูใหญ่จะออกมาช่วยหนูเล็ก ป่านนี้หนูใหญ่ก็ไปนู่นแหละครับขึ้นไปเป็นอำมาตย์แล้ว ส่วนหนูเล็กก็ยังอยู่ในคุกอยู่เลย ทฤษฎีก้าวทีละขั้น กินทีละคำ ปรากฏว่า ยิ่งต่อสู้ยิ่งถอยหลังถอยหลังถอยหลัง จริงไหมครับ ถามว่าคนแสดงได้อะไรหรือยัง เราออกมาต่อสู้เพื่ออยากได้แท็บเล็ตใช่ไหม <laughs> เราออกมาต่อสู้เพื่ออยากได้บัตรเครดิตเกษตรกรหรือเปล่า <laughs> ครับ สิ่งที่เราออกมาต่อสู้จริงๆคืออะไรสิ่งที่พอเราอยากได้คืออะไร นะฮะ เราจะถูกพูดถูกสอนให้ฟังกันไม่กี่คำเอง อย่างเช่น ไม่เป็นประชาธิปไตย สองมาตรฐาน ต้านเผด็จการ โค่นอำมาตย์ อยู่เท่านี้ จริงๆแล้วปัญหาของประเทศไทยมันไม่ได้อยู่ที่โครงสร้างการปกครองอย่างเดียว มันมีโครงสร้างทางเศรษฐกิจซึ่งทุกฝ่ายไม่มีใครพูดถึง ทุนเก่าอำนาจโบราณ มันก็ไม่ยอมพูดถึง มันพูดอย่างเดียวว่าทักษิณชั่วทักษิณเลวทักษิณโกง ทุนใหม่ก็ไม่ยอมพูดถึงเหมือนกัน นะฮะจะโค่นอำมาตย์อย่างเดียว นะ ผลสุดท้ายก็คือตายกันเป็นเบื่อ ทุกอย่างที่เขากำลังทำตอนนี้ก็คือปิดบังโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่เราเรียกว่าทุนผูกขาดนั่นเอง โดยทุนผูกขาดที่อัปรีศรีกบาลสร้างโครงสร้างที่พวกเราต้องจนทั้งประเทศ อยู่ไว้ให้พวกเราณตอนนี้ก็คือ ทุนผูกขาดศักดินาเหนือรัฐ ปัญหาที่พี่สุชาตินาคบางไทรพูด เราไม่ได้รับความยุติธรรมต่อศาล ปัญหาความยากจน ปัญหาการกดขี่ เพราะประเทศนี้มันไม่ได้ถูกปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยครับสั้นๆแค่นี้แหละครับ ประเทศนี้มันปกครองด้วยระบอบเผด็จการราชาธิปไตยครับ หรือเรียกให้จำสั้นๆง่ายๆว่ามันคือระบอบเหี้ยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นปัญหามันก็อย่างทุกอย่างมันก็เลยตามมานะฮะ วันนี้ ผมก็จะมาพูดอีก ประเด็นหนึ่งก็คือโครงสร้างทางการขูดรีด นะฮะ พี่น้องครับ พี่น้องที่ขับแท็กซี่วันนี้มีพี่แท็กซี่มาด้วยหลายคนนะฮะ ท่านรู้ไหมว่าแท็กซี่หนึ่งคันท่านขับแท็กซี่ท่านไม่ได้แค่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ท่านเลี้ยงเจ้าของอู่ด้วย ท่านเลี้ยงบริษัทไฟแนนซ์ด้วย ท่านเลี้ยงโรงงานที่ผลิตรถยนต์ที่ขายให้ท่านด้วย นะฮะ นี่คือความจริงสังคมที่ไม่มีใครยอมพูดถึง ทุกอย่างจะพยายามปลองดองอย่างเดียว นะฮะ แนวทางการต่อสู้มันมี3แนวทางครับ อันแรกก็คืออนุรักษ์นิยม นะอนุรักษ์นิยมก็บอกว่าไม่ต้องไปทำอะไรเลย พวกไหนจะแก้รัฐธรรมนูญพวกนี้จะออกมาต้าน เห็นไหมครับม็อบแช่แข็งเห็นไหมฮะ พวกนี้อนุรักษ์นิยมดีอยู่แล้ว คนไทยมึงต้องกราบต่อไปนะแบบนี้กราบแบบนี้ดีแล้วนะฮะ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าแนวทางปฏิรูป พวกนี้ขอแก้ไขนิดๆหน่อยๆนะฮะขอปะนุ่นเอาหน้าซ่อมนี่นิดนึง แก้ไขรัฐธรรมนูญนิดหน่อยประเทศนี้ก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้เขาเชื่อเช่นนี้ แต่สุดท้าย ทั้งอนุรักษ์เจ้าของแนวทางอนุรักษ์และเจ้าของแนวทางปฏิรูปก็คือไปสุมหัวกัน กินผลประโยชน์อย่างเดียว ส่วนแนวทางที่สาม ก็คือแนวทางของประชาชน ประชาชนจะต้องลุกขึ้นมาจัดการเอง ประชาชนจะต้องรู้ว่าทรัพยากรและผลประโยชน์ของประเทศนี้มันมากมายมหาศาลแค่ไหน เราจะเข้ามาจัดการผลประโยชน์นั่นเอง นี่ครับคือแนวทางที่สาม ก็คือโครงสร้างประเทศนี้มันเละเทะหมดแล้วมีอย่างเดียวก็คือรื้อสร้างมันใหม่ ถ้าใครจำได้สิ่งที่อาจารย์สุรชัยเคยพูดไว้ ท่านบอกเสมอว่าประเทศนี้ สถานการณ์มันเป็นสถานการณ์ปฏิวัติ คุณแก้รัฐธรรมนูญคุณก็แก้ไม่ได้ ศาล ICC คุณก็ไม่ได้ทำ พรบนิรโทษกรรมก็ไม่รู้ว่าจะออกมาได้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่คนเสื้อแดงเรียกร้องไม่ใช่หรือครับ แล้วได้อะไรสักข้อหรือยัง ก็เอา30 บาทไปก็แล้วกันเอาแท็บเล็ตไปก็แล้วกัน นะฮะมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้น เมื่อสถานการณ์มันปฏิวัติคุณไปปฏิรูปเหมือนหมอรักษาไม่ถูกเลยล่ะครับ ประเทศนี้มันต้องผ่าตัดทั้งประเทศ แกนนำเราท่านก็ขยันรัฐบาลท่านก็ขยันแต่ขยันไปทายาหม่องแล้วมันจะหายไหม เพราะฉะนั้น ต้องรื้อบ้านหลังนี้ทิ้งแล้วสร้างใหม่ สิ่งหนึ่งที่เผด็จการเขาพยายามสร้างก็คือสร้างกรอบวัฒนธรรมทางความคิดเพื่อครอบคนไทย ต้องเอาคนไทยให้อยู่2 ทุ่มกูต้องกรอกหูมัน ทุกสี่แยกจะต้องมีรูป นะ และต้องบอกว่านี่คือคนที่ดีที่สุดใน3โลกนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่พวกเราถูกเขากรอกนะฮะ เพราะฉะนั้น เราก็สร้างวัฒนธรรมมาหลอกเราอย่างเช่น คนดีนะ ประเทศนี้ต้องเอาคนดีทั้งนั้นนะฮะ ต้องเอาคนไม่ดีออกไปเอาคนดีมาบริหาร ปรากฏว่าไอ้ที่ผ่านมาคนดีของมึงทำประเทศเละเทะทั้งนั้นเลยนะ เขาพยายามจะใช้วลี หลอกคนไทยอย่างเช่นพอเพียงนะฮะ คนไทยมึงต้องอยู่อย่างพอเพียงมึงต้องพอใจในความจนของมึง อย่าคิดจะหือขึ้นมารวย ไอ้ทรัพยากรต่างๆของประเทศกูจะเอาของกูคนเดียวนะฮะ หรือ ที่พวกคุณจนก็เพราะทำบุญมาน้อย ใช่ไหมฮะ ทำบุญมาน้อยแต่ทีนี้ มันหางโผล่ตอนไหนรู้ไหมครับ บริษัทเชฟรอนที่เข้ามาขุดสัมปทานในน้ำมันในประเทศไทย รายงานต่อผู้ถือหุ้นในปี 53 บอกว่า สามารถเอาทรัพยากรดูดทรัพยากรไปจากประเทศไทยได้ถึง600,000 ล้านบาทครับ เชฟรอนบริษัทเดียวเอาไปถึง600,000 ล้านบาท มันประมาณ1 ใน 4ของงบประมาณประเทศไทยเลยนะ คนไทยรู้ไหมครับเราก็ไม่รู้ ไม่รู้ด้วยว่าประเทศนี้มีน้ำมันเสียด้วยซ้ำ แต่ต่างชาติเขาเฮเฮเฮกันมานะ ทุกครั้งที่มีการสำรวจแล้วก็เจอพลังงานในประเทศไทยไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทขุดเจาะน้ำมันต่างประเทศครับ เขาเอาเป็นรูปแชมเปญนะฮะ เปิดขวดแล้วก็มีเหล้าพุ่งออก ฉลองครับ อังกฤษเจอน้ำมันในประเทศไทยฉลอง แต่คนไทยกูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีน้ำมันที่ไหน นะฮะนี่คือสิ่งที่พวกเราถูกเขาปกปิดมาโดยตลอด นะ น้ำมันจะหมดแล้ว ขุดยากอีก5 ปีจะหมดอีก10 ปีก็จะหมด แต่ถามหน่อยว่าอำเภอฝางจังหวัดเชียงไอที่ฝางเชียงใหม่น่ะขุดมาตั้งแต่ปลายรัชกาลที่5หมดไหม ลานกระบือขุดมา20 กว่าปีแล้วหมดไหม นะฮะแหล่งบงกฎขุดมา20 กว่าปีแล้วปีละหมื่นล้านลิตรหมดไหม นะฮะแล้วแหล่งใหม่ๆที่เรากำลังจะขุดอีกล่ะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องมาสนใจเรื่องนี้แล้ว โชติช่วงชัชวาลจำได้ไหม ตั้งแต่สมัยใครเป็นนายกครับ ไอ้ตุ๊ดเท่าสี่เสานั่นแหละครับ เป็นนายกแล้วก็พูดว่าโชติช่วงชัชวาล30 กว่าปีมาแล้วโชติช่วงหรือยัง คนไทยยังจนอยู่เหมือนเดิม นักศึกษากว่าจะได้เรียนก็ต้องไปขายตัวไปยืนโบกรถ คนไทยจากภาคเหนืออีสานจะต้องเป็นดักรอฝรั่ง รักษาเจ็บป่วยรักษาแต่ละทีต้องขายที่หมดเนื้อหมดตัว นี่คือสภาพความเป็นจริง ชาวนาเชื่อไหมครับทั้งประเทศไทยชาวนาจริงๆมีที่ดินทำนาไม่ถึง 20% นี่คือโครงสร้างการขูดรีด ทำไมคุณไม่เอาภาษีก้าวหน้าในการครองที่ดินมาใช้ พูดกันทุกพรรค เห่ากันเหลือเกิน เพราะถ้าคุณเอาภาษีที่ดินมาใช้คนจะไม่ครองที่ดินเยอะขนาดนั้น มี20 ไร่คุณก็ไม่เดือดร้อนแต่ถ้าคุณมี100 ไร่เมื่อไหร่คุณจะต้องเก็บต่อไร่แพงขึ้น ต่างประเทศเขาใช้วิธีแบบนี้กันทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยที่ดินมันถึงกระจุกไงฮะ ท่านลองไปดูต่างจังหวัดดูครับต่างอำเภอด้วยฮะ ชี้ที่ดินไปรอบๆสวยๆนะของเฮียนั้นเจนี้ซอนี้เสียนั้นทั้งนั้นเลย เจ้าของที่ตัวจริงไม่มีแล้วครับต้องเช่านาตัวเองทำเพราะโครงสร้างที่เขาต้องการให้มีการครองที่ดิน แล้วกฎหมายนี้มันจะออกไหมครับ กฎหมายที่ดินก้าวหน้าจะออกไหม ให้ตายมันก็ไม่ออกหรอกเพราะว่าไอ้คนที่มีที่ดินพันไร่หมื่นไร่มันนั่งอยู่ในสภาแล้วงั้น เพราะฉะนั้นโครงสร้างนี้มันจึงจะไม่ถูกทำลายโดยนักการเมืองโดยเด็ดขาด โครงสร้างนี้จะไม่ถูกทำลายโดยนายทุนโดยเด็ดขาด แต่ประวัติศาสตร์ของโลกสอนให้พวกเราได้เห็นว่า อำนาจเผด็จการ ประชาชนเท่านั้นที่จะล้มมันมาและเอามันมาเป็นของประชาชน ประวัติศาสตร์ของโลก บอกไว้ว่า ไม่มีประเทศไหน ได้อำนาจจากเผด็จการ ด้วยการคลานสี่ขาเหมือนหมาเข้าไปกราบ เพราะฉะนั้นไอ้ที่คันคลานอยู่เลิกได้แล้ว นะครับ นี่ครับคือสิ่งที่พวกเราอยากชี้ให้พวกเราเห็นเอาวันนี้มีพี่แท็กซี่เป็นประธานสหกรณ์แท็กซี่มาด้วยนะฮะ ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เป็นข้อมูลเล็กๆในการฉ้อฉลพลังงาน แท็กซี่ท่านรู้ไหมครับว่าท่านเติมก๊าซ NGV 100 บาท ท่านถูกโกงไปแล้ว20 บาทครับท่านได้เนื้อก๊าซแค่80 บาท นะฮะ มาตรฐานของก๊าซ NGV เขาจะให้มีสิ่งเจือปนไม่เกิน 2-3% แต่กระทรวงพลังงานของประเทศไทยนะฮะ ที่ทำทุกอย่างเพื่อเอาพลังงานไปให้นายทุน ไปกำหนดมาตรฐานใหม่เขียนเองครับ เป็น 18% แหล่งก๊าซที่มีคุณภาพดีที่สุดมีก๊าซมีเทนมากที่สุดก็คืออยู่ที่น้ำพองและภูห้อม ของอีสานนี่ดีที่สุด ดีที่สุดในโลกด้วยมีค่ามีเทนถึง 98% ดังนั้น เมื่อกระทรวงพลังงานออกกฎหมายมาแบบนี้ ออกมาตรฐานมาแบบนี้ปตท.เขาก็เลย เอา CO2 หรือคาร์บอนไดออกไซด์ผสมเข้าไปในก๊าซ NGV ในเนื้อก๊าซของท่าน เพราะฉะนั้นแท็กซี่3ล้อเครื่อง จงรู้ไว้เถิดว่า ท่านเติมก๊าซ100 บาทท่านถูกเขาโกงไปแล้ว20 บาท แล้วท่านั้นไม่พอท่านก็ต้องแบกลมที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยวิ่งไปด้วยฮะ เล็กๆน้อยๆ ไม่เชื่อขอดูข้อมูลตรงนี้กับกระทรวงพลังงานได้เลยกล้าเอามาพูดกันไหม โกงทุกอย่างหลอกประชาชนทุกอย่างแม้กระทั่งว่าก๊าซมีไม่มีน้ำมันมีไม่มี นะฮะหลอกประชาชนปิดบังประชาชนแต่จ่ายแปลงสัมปทานรอบที่20ไปแล้ว กำลังเปิดแปลงสัมปทานรอบที่ 21 อีก แปลงสัมปทานหมายความว่าประเทศไทยนี่ใครอยากเจาะตรงไหนที่ดินโฉนดเป็นที่โฉนดบ้านเราอยู่แต่ความสามารถในการเจาะน้ำมันเขาปล่อยไปให้นายทุนต่างชาติหมดแล้ว ปล่อยไปในยุค ปีพ.ศ. 2550 นายกรัฐมนตรีที่คิดว่ามาจากไอ้พวกแก๊งคนดีสุรยุทธ์จุลานนท์นั่นแหละครับ เท่านั้นยังไม่พอ ยังไปต่อสัมปทานให้บริษัทเชฟรอน แทนที่ผลประโยชน์จะกำลังจะตกมาสู่ของประชาชนจะได้กลับคืนมาเป็นของประชาชนเพราะสัมปทานมันหมดอายุ กับยกสัมปทานยกผลประโยชน์นั้นให้บริษัทเชฟรอนในปี 2550 นี่คือคนขายชาติตัวจริง เพราะฉะนั้นพี่น้อง ตอนนี้พวกเราจะต้องตื่นรู้ นะฮะอย่าให้พวกเขาหลอกเราได้อีก เราจะต้อง ทวงคืน นะฮะทวงคืนสมบัติของชาติสมบัติของคนทุกคน พัง ระบอบการกดขี่ พวกอยากให้พี่น้องมั่นใจตัวเองว่า เราอย่าไปหวัง ว่าจะได้รับการเปลี่ยนแปลงประชาชนจะมีอำนาจจริงๆจากนักการเมืองหรือนายทุนคนไหนเลย ประชาชนต่างหากที่เป็นคนเปลี่ยนแปลง เราจะต้องทำความเข้าใจแล้วลุกขึ้นสู้ โดยเฉพาะเราจะเอาประเด็นน้ำมันเป็นหัวหอก โดยยกตัวอย่างประเทศที่เขาทำได้แล้วก็คือประเทศโบลิเวีย ประธานาธิบดีอีโวโมราเลส เป็นประธานาธิบดีได้5 เดือนเท่านั้นครับ สั่งทหารยึดบ่อน้ำมันใหม่ทั่วประเทศ ที่เผด็จการคนเก่าได้ทำสัญญาที่ไม่เป็นธรรมไว้ โบลิเวียได้50บริษัทสัมปทานได้50เอาเปรียบประเทศโบลิเวียเกินไป เพราะว่าประเทศอื่นเขาให้ได้ 80% ขึ้นไป เท่านั้นแหละครับ ทั้งทหาร รัฐบาลและประชาชนต่างร่วมมือร่วมใจกันยึดบ่อน้ำมันคืนจากบริษัทต่างชาติ แล้วเรียกมึงมาเซ็นสัญญากับกูใหม่สิมาคุยกันใหม่สิ ปรากฏว่าโบลิเวียสามารถได้ค่าสัมปทานภาคหลวงเพิ่มขึ้นถึง 82% คิดเป็นงบประมาณเพิ่มขึ้นถึง 7 เท่าตัว แล้วไม่กี่วันมานี้เองประธานาธิบดีคนนี้ประกาศเลยครับว่า ประเทศโบลิเวียจะต้องไม่มีผู้รู้หนังสือไม่รู้หนังสือเพราะเขามีงบประมาณที่เหลือเฟือแล้ว และกำลังจะเป็นประเทศเศรษฐีน้ำมันใหม่ ในขณะที่ประเทศไทย ถูกหลอกโดยกระทรวงพลังงานและปตท.มาโดยตลอด ว่าขุดยากต้องเห็นใจบริษัทผู้มาขุดเจาะ เรียกค่าสัมปทานอยู่ที่ 30% เท่านั้นนะ ไม่ถึง 30% ที่พวกเราได้ แถมค่าสัมปทานภาคหลวงยังเอาไปลดหย่อนภาษีได้อีก นะ นี่คือเป็นเหตุผลที่ว่า เรามีน้ำมันแล้วก็ขุดกันมาตั้งนานแล้ว พูดเสมอว่าโชติช่วงชัชวาลสุดท้ายเราก็ยังจนอยู่เหมือนเดิม นะเพราะฉะนั้น สมบัติมหาศาลเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน เหมืองทองคำ แร่ต่างๆที่พวกเขาปิดบังและขนเอาไปจากประเทศไทย เรียกว่าปล้นความมั่งคั่งปล้นความอยู่ดีกินดีและปล่อยให้พวกเราอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์ตรงนี้เป็นของเรา รัฐบาลถ้าคุณรักประชาชนจริง คุณจะต้องร่วมมือกับประชาชน ทวงสิทธิ์ของประชาชนคืนมา แต่ถ้ารัฐบาลไม่ทำประชาชนทุกคนพร้อมกันทั่วประเทศจะลุกฮือรับปิดบ่อน้ำมันด้วยมือของประชาชนเอง พอแล้วกับความยากจนพอแล้วกับความหลอกลวง ประชาชนรู้หมดแล้ว ไม่ว่าทุนเก่าหรือทุนใหม่พวกคุณก็สุมหัวกันหลอกประชาชน เคยบ้างไหมครับ พี่น้องติดคุกอยู่ คุณจะเอื้ออาทรคุณจะช่วยเหลือ ทั้งที่คุณได้มาเป็นรัฐบาลเพราะคนเสื้อแดงไม่ใช่หรือ169ศพที่ระยองนั่นคือศพคนเสื้อแดง ทวงความเป็นธรรมให้เขาไหม112คอรกอล่ารายชื่อแทบตาย พอเข้าสภาปัดเขาทิ้งหมดสมแล้วครับที่คนเสื้อแดงไปไล่ไอ้โฆษกรัฐสภาคนนี้ออกไป เขาไม่ควรที่จะแค่เป็นโฆษกของรัฐสภาเท่านั้น นายคนนี้ไม่ควรเป็นคนเสียด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้น ประชาชนต้องมั่นใจตัวเอง แล้วทวงสิทธิ์ของตัวเองให้เชื่อผมเถอะครับว่าสิ่งที่เขาปกปิดพวกเรานี่มันมหาศาลเหลือเกิน เอาง่ายๆที่ดินในกรุงเทพ1 ใน 4เป็นของใคร แล้วปล่อยให้พี่น้องคนไทยนอนใต้สะพานได้ไง ประเทศไทยมีคนรวยที่สุดในโลก5 ปีซ้อนใช่ไหม แล้วดันปล่อยให้ประเทศนี้มีคนจนที่สุดในโลกด้วย มันมีประเทศที่มีน้ำมันเยอะขนาดนี้ที่ไหนเขาปล่อยให้ประชาชนอยู่ลำบากแบบนี้ พี่น้องครับถึงเวลาพวกเราหรือยัง พร้อมกันหรือยัง จะต้องเอาผลประโยชน์และพังโครงสร้างการขูดรีดนี้ แล้วสร้างวัฒนธรรมเดียวคือเท่าเทียมกัน คนไทยต้องเท่าเทียมกันไม่มีชั้นวรรณะ ถ้าหากใครไม่เชื่อมันก็ส่งทหารมาฆ่า ใครเถียงมึงสู้เหรอ มันก็สั่งคุณทหารฆ่ามัน เป็นอย่างนี้มากี่รอบกี่รอบแล้ว วันนี้เป็นวันครบรอบวันที่24ของคณะราษฎร ที่ได้เคยประกาศไว้ ล้มลุกคลุกคลานมาโดยตลอด แก้รัฐธรรมนูญแก้ให้ตายก็ไม่มีทางเป็นประชาธิปไตย เพราะอะไรครับ เพราะคุณยังไม่ใช่ผู้ใช้อำนาจอธิปไตย คนใช้อำนาจอธิปไตยคือใคร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ มันจะเป็นประชาธิปไตยได้คือประชาชนต้องเป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตยครับให้พี่น้องจำตรงนี้ไว้นะครับอย่าให้ใครมาหลอกดังนั้น ที่สสนักการเมือง ที่แสวงหาแต่ผลประโยชน์ทั้งหลายพูดเสมอว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วมันจะเป็นประชาธิปไตยนั่นคือการโกหกครับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับเดียวที่แก้แล้วเป็นประชาธิปไตยก็คือร่างของนิติราษฎร์เท่านั้น เพราะนิติราษฎร์แก้ทุกหมวดไม่มียกเว้น ไอ้ที่บอกว่าตรงนั้นไม่แตะตรงนี้ไม่แตะอย่าไปเชื่อว่ามันจะเป็นประชาธิปไตยมันเป็นได้อย่างเดียวก็คือทำให้ความเป็นเผด็จการน้อยลงเท่านั้นครับ ครับผม พี่น้องครับ ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะลุกขึ้นสู้ ไม่จำเป็นเลยที่พวกเราจะต้องมีแกนนำไม่จำเป็นเลยที่พวกเราจะต้องมีนายทุน พลังของประชาชนหลายประเทศมันแสดงให้เห็นแล้วว่าสามารถโค่นล้มด้วยมือพลังของประชาชนจริงๆลุกขึ้นมาพร้อมกัน การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ทางชนชั้นเป็นสงครามทางชนชั้นอย่างแท้จริง ไม่ใช่สงครามรับใช้ใคร อย่างประเทศลิเบียเนี่ยไม่ใช่นะ ลิเบียตูนิเซียอียิปต์ไม่ใช่ปฏิวัติประชาชนครับ ก็มีนายทุนหนุนหลังคุณทำได้อย่างเดียวแบบนั้นก็คือเปลี่ยนหัวผู้นำเท่านั้นแต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเพราะโครงสร้างมันเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้สิ่งที่พวกเราจะทำก็คือ พังโครงสร้างการผูกขาดพังโครงสร้างการขูดรีดแล้วประชาชนเข้าไปจัดการเองพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วทุกฝ่ายนะครับเริ่มได้เลยตอนนี้ จัดตั้งกลุ่มแบบรวมโม ไม่มีแกนนำ นะฮะ5เครื่องมือสำหรับการรับใช้ปฏิวัติเตรียมไว้ได้เลย แล้วเร็วๆนี้เราจะใช้หัวหอกเรื่องน้ำมันยึดบ่อน้ำมันทั่วพร้อมกันทั่วประเทศกลับมาเป็นของคนไทยเจอกันใหม่ครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณสุรวิทย์เสรีชนอีกครั้งหนึ่งครับ